สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องเจ้อุ๊พาเฮ็งทุกทุกท่านค่ะ พ้อกันคือเก่าค่ะ พ้อกันช่วงเที่ยงกว่าๆ บ่ายโมงนี่แหละค่ะ แต่ว่าบ่ายโมงแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ามืดมืดค่ะ ฝนตกตั้งแต่ 6 ทุ่มมื้อคืนนี้ จนฮอดเดี๋ยวนี้ก็ยังปล่อยๆ อยู่ค่ะ น้ำไหลหลัวไหลลวง นาบางท่งก็ได้ บางท่งก็บ่เก็บน้ำก็พอมีเนาะค่ะ รถไถกำลังไถวุ่นวายอยู่แหมค่ะ พอดีฝนตกแล้วผู้ใดก็ตื่นฟ้าตื่นฝนเนาะค่ะ รถไถแล่นเป็นวุ่นๆ อยู่ว่ามันเส้นข้าวปุ้น จักสิไปทางใด สวนกันไปสวนกันมาอยู่ จักสิลงหม่องใดแหมค่ะ พู้นอยู่ทางพู้นกะกำลังไถแหมค่ะ นาแม่นวลว่าซั่นค่ะ กับนี่ล่ะ นาคุณพ่อตามูลนี่ล่ะ ตอนต่องวดเจ้อุ๊ได้เข้ามาหาคุณตามูลเนาะ กับคุณแม่นวล ส่วนของคุณแม่นวลนี่เพิ่นได้เลขสูตร แต่ว่ามื้อนี้จักเพิ่นสิฝันบ่ฝันว่าซั่น แต่ว่าตอนนี้เฮาสิมาตามแนวทางของคุณตามูลเนาะค่ะ ว่าเพิ่นเคยฝันวันโกนวันพระว่าซั่นค่ะ แต่มันนานเซาตก โอ้ย เว้าผิดเว้าถืกลิ้นมันพันกันแหมค่ะคุณแม่ แต่มันนานเซาตกเด้ อยากไปมื้อนี้วันพระว่าซั่น เว้าอยู่ผู้เดียว จ่มย้านเอฟซีบ่ได้ตัวดิบตัวดี ย้านไปหาซื้อบ่ทันแหมค่ะ เมื่อบัดนี้ก็ฝนซาๆ แล้ว ฟ้าวลูบลิหลูลงมาค่ะ มาเห็นคุณตากำลังนั่งเอกเขนก เพิ่นมักสบายแหมค่ะ เพิ่นนอนอูกวยอุ่นโตนอุ่นโตนอยู่นี่ล่ะค่ะ เอาบัดนี้ไปพ้อกันกับคุณตาว่าเพิ่นสิฝันว่าจั่งใด ได้เราไป แม่ย่ามาบอกเราไป หือให้โตใด โตแดงจึ่งขึ่ง คืองวดว่างหันบ่ งวดว่างหันกะคักกะแน่ 901 ออกคักออกแน่ 90 น่ะแม่ค่ะ เอาบัดนี้ไปพบไปพ้อกันได้เลยค่ะ เพิ่นบ่เคยขึ้นบ้านจักเทื่อแหมค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊อุ๊เนาะค่ะ ใส่เนาะคุณตา อ้าว สวัสดีค่ะ คุณตา
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ คน
จะแม่นสำบายคัก อากาศดี บ่ลงจากอู่จักเทื่อแหมค่ะ โอ้ย อยากมานั่งป่วยเด้
หัวก็มาแต่ไปอัดน้ำตัว
โอ้ บ่ค่ะ
หาอัดน้ำหัวก็มา
ไปหาอัดน้ำ อัดไว้เฮ็ดหยังค่ะ
อัดให้มันขังไว้ซะก่อน หาไถมันก็จะได้ไถง่ายขึ้น โอ้ จังซี้นะ
ค่ะ
เป็นไดเนาะ เอฟซีโชคหมานบ่เนาะ งวดมื้อหนึ่งนี่ ผู้โชคผู้หมานนำบ่
กะอันผู้ใดก็สิพอได้อยู่ดอก อาจสิบ่ได้หลายแหมค่ะ เนาะ คุณตา
เพราะว่าเฮามันเลขตรงเนาะ มันเป็นเลขสับหาเอาซะ
มันเป็นเลขอีหยังน่ะ มันเลข 9 ไว้ก่อนแล้วมีเลข 0 กับเลข 1 นะ
เลข
90 ก็อั้น 91 ก็อั้นนะคะ
บัดนี้เลข 1 ก็เป็นเลข 1 ไทยเด้ เป็นเลข 6 ก็ได้ แม่นบ่ หันหัวขึ้น
ค่ะ
ทั้ง 60 ทั้ง 90
โอ้ย แต่มันหยังหมอนึ่งทึ่งตืดแม่ค่ะ เว้าดีๆ แล้วก็ใครมันจับเป็นเนาะ
โอ้
ปิ้นหัวปิ้นหางสลับกันไปสลับกันมา ก็สิแม่น 90 60 นี่แหละค่ะเนาะ
แต่ว่าผู้ฝันผู้ใดได้ 60 บัดนี้
บ่
เออได้ตัว60นี่ เพราะว่าคิดว่า1มันเป็น6ก็เลยเฮ็ด ซื้อกันไปไว้ซื่อๆ
โอ้ก็เลยได้ตัว 60
ซื้อเศร้าไปนะ ไปนักตัวพุ่นตัว10พุ่นบัดนี้
โอ้ค่ะ
ไปนักตัวนั้นคักโพด
ค่ะ
ไปนัก910คักโพด
ค่ะมันก็
เลยก็เลยได้หน่อยๆนึง
ค่ะ เอาล่ะก็ค่อยเอาน่ะสิเอาเทื่อละกระสอบพุ่นบ่คุณตา
เฮา ก็เดาไปเนาะมันก็จังใดล่ะ
อ๋อก็บ่ได้เดาล่ะแม่ย่าเพิ่นก็มาเขียนให้เป็นตัวแดงจึ่งครึ่งปานนั้น
เพิ่นก็เขียนบอกอยู่ซ้ำเพิ่นบอกแล้วเฮ็ดบ่เป็นซื่อๆ
แต่ว่ามันเป็นนำดวงเราก็บ่จักเนาะ
มันเป็นนำดวงเฮาแหละต
อืมิ
สิได้ส่ำนี้บ่
แม่ย่า ค่ะ
ว่าซั่นเว้ากันอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ ว่ามันสิออกสามตัวว่ามันสิออก109 พู้นเดะ
เออว่าสิออกไปจังซั่นเด้เดี๋ยวนี้
แม่นตั่ว เพิ่นออกจั่งซั้นซะ60 90จะแม่นถูกคักเทิงบนเทิงล่างคันฟังคันเว้ากันดีๆเนาะ
แม่นถูกทั้งบนทั้งล่างกันเฮ็ดเอาเป็นเอาเป็นเปลี่ยน
อือ ค่ะ เอ้าบัดทีนี้มื้อคืนนี่วันพระเดะค่ะ
เมื่อคืนวันพระได้
คุณตาฝันหรือยังค่ะ
มื้อลืดตื่นเช้าฟ้าฝนก็สิตกแล้วมาจุดธูปจุดเทียนแล้วมาบูชาเพิ่นนั่นล่ะเก็บดอกไม้ลงมาแต่บ้านก็
ค่ะ ค่ะ
เว้าแล้วก็นอนดอกแต่ว่าฝนก็สิตกเทิงคิดนำฟ้านำฝนไป
ค่ะ
แต่ว่าไปฝันเห็นเรือมันได้ขี่เรือขี่หยังพุ่นมา ขี่เรือเรือเลยไปนับเบิ่งขันเรือเรือเพิ่นว่ามีอันห้าขันนี่ว่าซั่น
อืม
เลยไปนับเบิ่งเรือ เรือมันก็เป็นห้าตัวว่าซั่นบัดนี้เอาห้าก็ห้าว่าซั่น ผู้
ในฝันบ่คะนี่
ในฝันผู้ไปนำกันนี่เว้าน่ะ
โอ้ค่ะ ค่ะ
ผู้ไปนำกันผู้เว้าผู้ที่ขี่เรือไปนำกันน่ะคือยังเอาด่างเอาหยังใส่คือยังเขาสิไปสอนปูสอนปลาหยังจังซี่นะ
ค่ะ
ผู้ไปนำกันเป็นผู้ชายที่บัดนี้บ่แม่นผู้หญิงนี่
ค่ะ
เป็นผู้ชาย ไปนำกันฝัน ความฝันนั่นล่ะ
ค่ะ
ไปขี่เรือว่าซั่นเรือเอาเรือมันก็เป็นหาตัวหาจังได๋มีเรือสองลำลำหนึ่งก็ฮ้างลำหนึ่งก็บ่ฮ้างว่าซั่น เลยขี่เรือไป
หือ
ขี่เรือก็ยังสิไปสอนปลาสอนหยังไปจังซี่ล่ะแต่ว่าบ่ได้ว่าสิไปคิดไปสอนดอก
เรือสอง ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคนก็บ่ลงทางนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็คือไปจังซี่เนาะบาดนี้ว่า แต่ว่าในใจ ผู้ฝันนี่มั่นใจ5กับ1นี่ เลข
มั่นใจห้ากับหนึ่ง
เออ
หนึ่งมาแต่ไสค่ะคุณตา
หนึ่งนี่ ก็หมายถึงขันเรือนี่แล้วก็ผู้ชายไปนำกันแล้วก็ซุมไปนำกันนี่แหละ มันต้องเป็นหนึ่งอยู่คิดว่าน่ะเพราะว่ามักอยู่แล้วหนึ่งอยู่นี่ในใจคือมีหนึ่งเลยเลขอยู่นี่
มักหนึ่งซุงวดเลยเนาะคุณตาเนาะ
มักหนึ่งเออมักหนึ่งมันนี่หลายงวดแล้วเด้
อืม
งวดนี้ก็ยังมักหนึ่งคือเก่าอยู่
อืม
ก็ได้ตีว่ามันสิเป็น51บ่ คือสิหาหยังแต่ว่าหานี่ก็คิดว่ามีอยู่อันวิ่งก็คือสิวิ่งหาเลข มันมักเล่นเลขวิ่งนี่นี่ วิ่งหาก็วิ่งหนึ่งนี่แหละ สองอย่าง เราแต่สิมักดอกหรอว่าเว้าเฮาก็เว้าเป็นแนวทางซื่อๆนี่ล่ะแม่นบ่
เอ้าก็เว้าอีหลีนั่นล่ะแม่นอยู่
ก็แล้วแต่เพิ่นสิมักนำ
ก็คือความฝันเนาะ
แต่ว่าผู้ฝันนี่ก็สิเป็นเล่นนี่ล่ะ5กับ1นี่ล่ะจักสิเอาหยังใส่แหน่ซั่นน่ะ ตัวตรงๆคือสิเล่น51เลยอยู่นี่
ฮะ 51ติ
เออคันตัวตรงๆสิไปเรียน 51
โอ้ยหนึ่งมาแต่ไสน้อ หนึ่งนี่มากับขัน
แต่ว่าไปเบิ่งในหลักสูตรอันเลขประจำวันมี1นี่5ก็มี1อยู่ ยังมี5ถึงมี1พร้อม แต่ว่ามันสิอยู่หม้องช่วงใดซั่นล่ะอยู่ช่องใดซั่นน่ะ
เฮือนแหม
หือ
เฮือน
เรือก็เป็นหาล่ะหาคันพร้อมเรือนี่สิคันหาคันหนึ่งดิ
ห้าคันบัดนี้เรือสองคันโอ้สองเลสองลำ
เออ สองเหลี่ยมแต่ว่าเหลี่ยมหนึ่งห้างเหลี่ยมหนึ่งบ่ห้างบัดนี้ ได้ขี่เหลี่ยมบ่ห้างบัดนี้ ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าก็พอดีตื่นขึ้นแม่นบ่มื้อวาน
ค่ะ
โอ้มื้อคืนนี่โอ้มื้อวานน่ะเนาะตื่นขึ้นมื้อนี้มื้อแลงให้ฝันหนีเด้อตื่นขึ้นพอดีตื่นขึ้นปั๊บก็มาล้างหน้าโดนตื่นงวกไปอีกสร้างใหญ่บึ้งบึ้งมาบัดนี้
หือ
สร้างมื้อวานนี่แหมเห็นบ่สร้างใหญ่มากมื้อวานเนี่ย
บ่ดิ
ตื่นสร้างที่บาดเนี่ย
อันนี้เรื่องจริงบ่คะนี่โอ้
เรื่องจริงนี่
ว่าแม่นในฝันโอ๊ย
เรื่องจริง
บ่
<laughs> สร้างมาโอ้ยสร้างโซกโซกเลยวางสิ
ค่ะ โอ้
ตื่นนี่ ตาก็ตื่นแล้วยายว่าสร้างเดียวไปแล้วจึงพึ่งอยู่เนาะมันก็ตื่นตัวคน
บ่ มาแต่ทางใด
โอ้ยโศกโศกว่าซั่นมาแต่ทั้งพี่ล่ะพระเจ้าสิก็สิ
เพิ่น อื ม
สร้างพระเจ้าสิไปหาเงินหาคำมันล่ะ
อื
สร้างใหญ่เมื่อวานนี่
ม
มาทางบันดุงบุญละ
ค่ะ โอ
โอ้ฝันแล้วสิมาพ้อสร้างก็สิมีเก่าบ่เนาะว่าซั่นแล้วมัน 951บ่ยายว่าซั่นหัวขวนกันว่าซั่น
้ น่ะ <laughs>
พ้อของจริงเนาะ
ค่ะ เรือสองคันสองเล่มสอง
เรือสองคันเรือสองลำ
เรือสองลำลองไหนก็ยังเว้าบ่ถูกอยู่เจ้าก็ได้ เรือสองลำสิไปหาปลา หลังอันลำหนึ่งพันห้างติ
ลำหนึ่งเป็นห้างเป็นหัวจ้ะ
อื
บ่ดี
ม
นั่นล่ะความฝันมีแค่นั้นล่ะฝันบ่ได้ฝันอื่นไปเพราะตี 4ก็คือลุกหนีเลย
อยู่ในหั้นก็ยังว่านับว่ามีห้าคันอยู่ติ
เออได้นับขันเฮียอยู่ว่ามีห้าขันบ่เฮียได้ว่าทั้งผู้เฒ่าหนึ่งนั่งไปนำกันเนี่ยความฝันเด้อนี่เด้อ
ค่ะ
เฒ่าหนึ่งนั่งไปนำกันแล้วว่าเอ้าเฮียมันก็มีห้าขันตัวว่าซั่น
อืม
ก็เท่านั้นล่ะ
ห้าคัน
นี่สิเป็น95บ่ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าก็มาพ้อสร้างซั่นนี่บัดนี้
<laughs>
<laughs> สร้างใหญ่
โอ้ยเนาะ หือ
นี่สิเป็น951เป็นจังซี่บ่แต่ว่าหนักๆเน้นๆล่ะคือ เน้น51นั่นล่ะเลขเอา อันเพิ่นอยากเรียนให้เพิ่นเรียน FC เพราะว่ามักผู้ฝันก็มักตัวนี้
สุเทียนได้เป็นโตเนาะ
เออคือเดียวมันได้เป็นตัว
ว่าแม่นแม่ย่ามาหาซั้นเดะ
บ่ มาบ่แม่นบ่มาเลยเมื่อคืนนี้ย้านฝนก็บ่จัก
บ่ทันมา เนาะ
เพิ่นย้านฟ้าย้านฝนเทิงตกบ่ลืดทืดเท่าเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ครึ้มอยู่นี่แต่ว่าก็ลิ้นมาเรื่อย น้ำก็บ่ทันได้อิ่มปานใดแล้วไร่นาก็บ่ทันได้หุงคักปานใด เป็นไรจัก 2-3 มื้อแล้วก็สิไถเริ่มไถอั่นตะกร้า 2-3 มื้อกันไปไถตะกร้ามันอิ่มน้ำจักหน่อยกัน
ตกกล้าบ่ค่ะ
สิตกกล้าทั้งอื่นเป็นเพียงใดผู้ตกบ่ผู้ฟ้าฝน
ก็ซุมอื่นเขาตกก่อนเราแล้วเดะ ทางเราเขาก็มา แต่ว่าก็ตกคักตกแน่อยู่
ก็มา นี่ก็มานี่ล่ะครั้งแรกนี่ครั้งใหญ่พร้อมมาทีเดียวใหญ่ๆเลยทีเดียวนี่ล่ะ
ตกโดนพร้อมเนาะ เอาบัดทีนี้คันสิให้คุณตาวิเคราะห์ความฝันแหมค่ะ
เอามาวิเคราะห์ความฝันเขียนมาเลข
วิเคราะห์ความฝัน
สิวิเคราะห์ให้เบิ่ง FC ไป เน้นๆเพราะว่าเลขเฮามันก็มีหลายปองอยู่ล่ะผู้อยากเล่นว่า คือว่าล่ะมันก็ของบ่มีหากเนาะจักสิว่าจั่งใด
ค่ะ ตามดวง
บ่มีผู้ใดเป็น นั่งในอันนั้นจักคน แต่ดวง
ค่ะ
แต่ดวงแต่สุขวาสนาชะตาไผมัน
ค่ะ ค่ะ ตัวใดค่ะ คันคุณตาวิเคราะห์
วิเคราะห์นี่คือวิเคราะห์51
51
51เลย 5115ถึง9559นี่สองตัวนี่ล่ะ เลขบ่ว่ามีเท่านี้
ตัวนี้ แล้วก็ 95ติ
95
95หรือ59ค่ะ
95
95เนาะ ค่ะ
เด็ดเลยล่ะ95กับ51นี่
ค่ะ เด็ดๆเลยติค่ะ
เด็ดๆแต่ว่าสิแม่นบ่ซั่นน่ะเพราะในใจคือมักตัวนี้
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าฝันว่าได้ขี่เรือสองลำเนาะ โอ้ ลำหนึ่ง ลำสองมันรั่วติ
ลำสองมันหัวเลยบ่ขึ้นเลยบ่เอา
ค่ะมันร้างติ ค่ะ ก็เลยไปนำกัน ผู้ชายไปนำกันจักคนค่ะพ่อ
สองคนคือกัน
สองคน โอ๊ยเนาะ
ผู้ชายสองคนไปนำกันน่ะแต่ตู้หนึ่งก็บ่ทันเฒ่าในคล้ายๆตู้ชายไปจังซี่ล่ะก็คือตู้ชายนี่แหม
สิบ่เป็น 55 ไปจั่งซั้นบ่พ่อ
ขี่เรือไปนำกันนั่นแหละ
55 65ไปจั่งซั้น มันสองคนแหม เรือก็ห้า คือห้านี่เพิ่นบอกแล้วล่ะในฝันน่ะ แต่ว่าเราสิเอาตัวใดใส่
คือ จังว่าล่ะคือเด่นหาเลยนะ
มันผู้ชายสองคน ฮะ
เด่นหาเลยเลข
แม่นบ่
เด่นหาตัวเดียวผู้อยากวิ่งก็วิ่งหา
ค่ะ ค่ะ วิ่งห้าติ
วิ่งหาวิ่ง หาวิ่งก็วิ่งหนึ่งวิ่งหานี่ล่ะเอา
วิ่ง บ่บอกว่าบนล่างแม่นบ่
บ่บอก
ตัวเด่นคือตัวไหน
ตัวเด่นก็คือตัวหานี่แหละ
ค่ะ
เอา
ฝันจังเนาะ
เป็นแนวทางซำนี้ก็พอเด่นหาให้เพิ่น
กะค่ะ กะ ท่าเบิ่งอีกมื้อนี้มันวันที่ 23 หรือ 24 23 อีกอาทิตย์หนึ่ง
23 23 อีกอาทิตย์หนึ่ง
ก็สิฮอดวันพระวันโกนอีกคือเก่าเดะเนาะ สิเป็นมื้อ7ค่ำ8ค่ำบ่ค่ะ
แม่นบ่หือ
เลขออกมื้อใดล่ะฮะ
เลขออกวัน
มื้อวันโกนหรือวันพระ
พุธวันพฤหัส
ออกพฤหัสอีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ออกวันพฤหัสบ่แม่นบ่โอ้เดี๋ยวปฏิทินมึงอยู่ตัวแต่สิยาก
ค่ะๆเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะ เบิ่งคุณพ่อ
ปฏิทินเราก็มีอยู่
ค่ะ
มันออกวันที่1มันบ่วันที่1นี่มันเป็นวันเสาร์
โอ้ออกวันเสาร์บ่พ่อ
มันออกวันเสาร์
วันเสาร์
นี่ปฏิทินโอ้มีหา
ฮะ แน่
ในปฏิทินก็มีหากันนี่
แม่นบ่
มีหามีหกมีสี่
บ่ มันตรงบ่
จาก
จักติ เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ
มีหามีเก้ามีสี่มีหกมีสี่มีเก้านั่นน่ะ
บ่อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ เขียนก่อนค่ะเขียนก่อนเดี๋ยวมันจะลืมคันสิบ่ได้ เอาให้ FC เบิ่ง FC เพิ่นแฮ่ง จมให้แต่เจ้อุ๊อยู่ว่าเจ้อุ๊บ่เขียนเลขให้เบิ่ง ตัวน้อยน้อยตัวทอแมงมีนี่ว่าซั่น <laughs> เน้นมาโอ้
คือบอกเมียกี่ตัวใหญ่ๆไม่เขียน
ย กะมื้อนั้นบ่ได้เขียนแหมค่ะอันของไอ้นี่ก็สิบ่ได้เขียนมันหยังติสูตรแหมสูตรแม่นวลเพิ่นเป็นผู้เขียนเฮาก็อันนี้ให้เบิ่งอยู่แต่ว่าเพิ่นว่าตัวทอแมงมีนี่ว่าซั่นเพิ่นจม <laughs> เพิ่นจมตัวใดก็เน้นตัวใดก็บ่ไอ้คุณตา51 บ่
เน้นหา
ฮะ
เน้นหาหนึ่งนี่แหละ
ค่ะ
หาหนึ่งตัวกันก็คือเก้าหาเด้อตัวกันเด้อ
ค่ะ
กันเก้าหาเลยแต่ว่าฮอดมือนั้นจักสิเป็นไรได้เลขตัวนี้
อากะ
งวดใดก็งวดนั้น
ค่ะ กะเบิ่งหายามาเขียนให้คือเก่าเนาะ
เฮาก็เบิ่ง
คันเขียนให้คือเก่าก็ตรงกันก็จัดหนักเลยเฮา
ตัดเลย
เอาค่ะ
นี่แหละ เนี่ยเอาเลขวิ่งวิ่ง
เอาตั้งมาให้เบิ่งหน่อยค่ะ ยกขึ้นสีสูงๆยกขึ้นอีกนะคะอย่าเอาบังหน้าเจ้าของ
นี่นะเลขข้อมูลน่ะ
เนี่ยไว้ทั้งข้างสิไหมคะเออสิล่ะเออให้เห็นความรอในโซ่ความรอในเฮา
นี่นะเลข เห็นบ่ เอา
ค่ะ เอาค่ะ สำหรับเลขคุณตา มูลเนาะค่ะงวดประจำวันที่1 มิถุนายน 2567ค่ะ คุณตาฝันแล้วค่ะฝันเมื่อคืนวันพระค่ะ ได้51กับ95เป็นตัวกันว่าซั่นค่ะฟันไปที่51กัน95ว่าซั่นค่ะวิ่งเลยค่ะวิ่งได้เลยว่าซั่นมาหลายเปิดจักเปอร์เซ็นต์คุณพ่อคุณตา
โอ้ก็บ่ ท่าดอกเนาะจัง50 50ซะ
โอ้งวดว่าหันคือว่าเต็มร้อยซะนี่
งวดวันนึงเต็มร้อยงวดวันนึงเนี่ยงวดนี้จัง50 ซะ
บ่ ค่ะ เอา50 50ว่าซั่นคุณตาว่า5มาแน่50 50ว่าซั่นคุณตาว่าเนาะเพิ่นบ่มั่นใจทองวดวังหันงวดวังหันยามาเขียนให้เฮาก็คอยติดตามว่า มื้อ ก่อนมื้อเลขออกมื้อนึงเนาะ มาตามอีกเที่ยนึงว่าแม่ยาสิมาเขียนให้คุณตามุ่นอีกหรือเปล่าเนาะค่ะ
ตอนมือเลยออกมือนึง ก่อนมือเรียกออกมือนึงค่อยมาใหม่เด้อค่อยมาหาใหม่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้ก็ได้นี่ล่ะหลังวันพระก็ได้ตัวนี้
ค่ะ เนาะ
ประมาณใจตัวนี้ล่ะอยู่นี่
ค่ะ
แต่ว่ากันหลังมันเลาะๆใกล้หวยสิออกมันค่อยมาใหม่จักมื้อหนึ่ง
เนาะ
เออ
หาแม่ย่ามาเน้นมาย้ำให้เนาะเป็นตัวแดงคืองวดว่าหั่นเนาะ
แม่น แม่น
อ๋อ ค่ะ กะเจ้อุ๊ก็ขอขอบคุณแนวทางของคุณตามูลเนาะ แล้วก็ขอให้เอฟซีทุกทุกท่าน สุขสวัสดีทุกทั่วหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ